อนุโมทนาติ๊นา ศุภนาฎประกาศลาบวชชีลั่นขออโหสิกรรมทุกท่านที่เคยล่วงเกิน หลังจากช่วงที่ผ่านมาต้องเจอมรสุมชีวิตและเรื่องราวดราม่าถาโถมเข้ามาอย่างมากมายสำหรับนักแสดงสาวหล่อติ๊นา ศุภนาฎ จิตตลีลา ล่าสุดเจ้าตัวขอสละทางโลก ออกมาประกาศลาบวชชี ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดศรีบุญเรือง โดยติ๊นาได้โพสต์ภาพ และข้อความขอขมาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ข้าพเจ้านางสาวศุภนาฎ จิตตลีลา ขอกราบลาบวชกรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้สบประมาทพลาดพลั้งไป ล่วงเกินต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี โดยตั้งใจก็ดี หรือไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด แม้แต่กรรมใด ๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป วันพฤหัสบดีที่ 2 พฤศจิกายน 2566 ณ สำนักปฏิบัติธรรมวัดศรีบุญเรือง ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ที่เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างมากมายค่ะ